มารู้จักเหล็กเส้นกลมกันนะครับ เหล็กเส้นกลมเนี่ยภาษาอังกฤษเราเรียกว่า round bar สัญลักษณ์ของเหล็กก็คือ อาร์ บี ถ้าเราเห็น อาร์ บี สิบสอง หมายความว่าเป็นเหล็กเส้นกลมที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบสอง มิลลิเมตร หรือ หนึ่งจุดสอง เซนติเมตร จากตารางเหล็กเส้นกลมนะครับ เหล็กขนาด อาร์ บี สิบสอง เนี่ยน้ำหนักต่อเม็ดอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดแปดแปด บวกลบ หกเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าเกิดว่าเราตัดเหล็กนะครับ หนึ่ง เม็ดเนี่ยไปชั่ง น้ำหนักของเหล็กเนี่ยจะต้องอยู่ระหว่าง ศูนย์จุดแปดสามห้า ศูนย์จุดเก้าสี่หนึ่ง กิโลกรัมต่อเม็ด ถึงจะผ่านรับการทดสอบในสนาม แต่ให้มั่นใจนะครับ ถ้าเราเอาเหล็กเส้นกลมเนี่ยไปทดสอบในห้องแลบเนี่ย เหล็กเส้นกลมเนี่ยชั้นคุณภาพของเขาก็คือ เอส อาร์ ยี่สิบสี่ จุดคลาร์กจะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย กิโลกรัมต่อตารางเซนนะครับ ใช้วิธีการดึงเหล็กนะครับ เพื่อดูว่ากำลังรับน้ำหนักของเหล็กเนี่ยมากกว่าจุดคลาร์กหรือเปล่า ต้องทดสอบระยะยืดนะครับ ต้องมากกว่า ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยก่อนที่จะดึงเหล็กเนี่ยทำการ mark จุด เพื่อดูว่าจุดที่เปลี่ยนไปในการยืดเนี่ยระยะทางเท่าไหร่ ก็เอาระยะทางที่ยืดหารด้วยระยะทางเดิมนะครับ คูณด้วย หนึ่งร้อย ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ยืด หรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า elongation ใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ พิมพ์มีประโยชน์ได้หน่อยครับ